เฮ้ย นี่สมัยเรียนเราเรียนห้องเดียวกันใช่ไหม เออกรณ์
เออ ผมชื่อไตครับ
เออใช่ใช่ใช่ตายจริงๆด้วย นี่คุณก็ย้ายมาอยู่เชียงใหม่เหรอ
เออ ใช่ครับ แล้วคุณ
ชิงไง ที่สมัยก่อนอ่ะแกเรียกฉันว่ายายอ้วนไง
จริงเหรอ แล้ว นี่คุณจะไปไหนเหรอ
ฉันกำลังจะไปนิมมานอ่ะ
อ๋อ ทางผ่านผมพอดีเลย งั้นให้ผมไปส่งคุณไหม
ได้สิได้สิ
ขึ้นรถเลยครับ
เออคุณคะเดี๋ยวฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะคะ
อ๋อ ได้ครับ
กระเป๋า โทรศัพท์ฉันไปไหนเนี่ย แป๊บนึงนะคะ คุณคะ ฉันขอยืมโทรศัพท์คุณหน่อยได้ไหมคะ พอดีว่าโทรศัพท์ของฉันแบตมันหมดอะค่ะ
อืม
เดี๋ยวฉันฝากกระเป๋าไว้ก็ได้ค่ะคุณ
อืม
ขอบคุณนะคะ
ครับผม ชิบหายละ
คุณไม่ต้องหาละ คนร้ายมันหนีไปตั้งนานแล้ว โทรศัพท์เครื่องนี้ไม่ใช่ของคุณ
แล้วคุณมายุ่งอะไรด้วย
แต่กระเป๋าเงินใบนี้เป็นของคุณ ถูกไหม
เฮงซวยจริงๆ เอากระเป๋าตังค์ฉันมานี่
ต่อไปคุณก็อย่าไว้ใจใครอีก
ขอบคุณครับ ไปมาที่รถเลย
นี่เป็นวิธีการแอบอ้าง ทำเป็นคนรู้จัก เพื่อที่จะหลอกลวงและฉ้อโกง อย่าหลงกลความงามและเงินของคนแปลกหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเตือนภัยสังคมด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากทีมงานพี่น้องไทยและก้าวไปด้วยกันค่ะ